เรามาเยี่ยมอ่าวยนครับวันนี้ ลุยงานอยู่ข้างบนนู้น เดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้กำลังเดินขึ้นอ่าวยนครับ ปวดน่อง ไปบนนู่น หาที่จอดรถยากก็ต้องจอดไว้ข้างล่างแล้วเดินนะ วีวิลล่าภูเก็ต อยู่อ่าวยน อ่า ปวดน่องปวดน่อง
นี่แค่ทีมนี่ยังไป
พี่ยอดรักอยู่ตึกไหนเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ทราบค่ะ ยอดรักนี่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  ยก
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตึกนี้เนาะ
ไหนอันไหนยกขึ้นไปข้างหน้านู่นเลยจะลอง
ครับ ต้องมาช่วยลูกค้าครับแก้ปัญหา เรื่องของการใช้สี และแล้วก็จะถึงโอ้ยเหนื่อย ทาไปถึงไหนแล้วครับ
เนี่ย ข้างล่างข้างล่างเสร็จแล้ว
อันนี้ จากข้างล่างขึ้นมานี่แล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
พี่ติดปัญหาตรงไหนเอ่ย
ที่ว่าทำไมเนี่ยแกซื้อแบบแบบเป็นเป็นขวดมาจะดูไหม เป็นขวดมันใช้ไม่ได้มันเป็นสีขาว ที่ผมซื้อมามันเป็นสีน้ำตาลเลยสีเนื้อไม้เลยแล้วรูด รอยตะปูเหมือนกันรอยน่อนกัน
อ่าตัวตัวไหนครับ หมายถึงตัวโป๊นี่นะ
อ่าตัวโป๊ะ
ครับครับ
กับตัวโป๊
เดี๋ยวพี่เอามาให้ผมดูหน่อยตัวโป๊แล้วก็สีที่พี่ใช้อยู่
อ๋อตัว ตัวโป๊ ตัวสีที่ใช้อยู่ต้องไปดูข้างล่าง
สีที่ใช้อยู่หนึ่งมันจะมีสีรองพื้นสองจะมีสีทับหน้านะครับแล้วก็ตัวโป๊เดี๋ยวพี่พี่เอาลองมา
อ่า อ่า อืม
อยู่ข้างล่างเลยใช่ไหม
ซื้อมาไม่ใช้ไม่รู้อ่ะ
มันมีสามสี
ครับมันมีสีสีไม้มีที่ผมซื้อผมใช้อยู่ผมหาไม่เจอไง
นี่สีไม้สีจริง
ไอ้พอผมซื้อไปทีนี้มัน
ไอ้นั่นมันสีน้ำนม
มันตั้งเบิกลำบาก สองเดือนกว่าจะได้เงิน เก็บซื้อ
สีวนัท
โดนัทโดนัทตัวนี้
สีวนัท
สีจริงมัน นะ สีจริงมันเห็นยังอ๋อ
เป็นแล้วครับ
เนี่ยโป๊เนี่ยแข็งเลยอ่ะ
เหลือพื้นที่อีกเยอะไหมครับพี่
อ๋อยังอีก เหลือ อีกฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นเนาะทาบันไดล้วนๆเลยเนาะ
อ่าฝั่งนู้นไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
เท่าแต่ขึ้นเหล็กไว้
ครับอ๋อนู่นลงไปกี่ชั้นนะนู่น
เยอะ
เยอะอยู่เนาะ
ถึงหน้าหาดเนี่ย
นะฮะ ของพี่ชื่ออะไรนะครับ
นะผมช่างนิดนะ
ผมจะได้ อ่าช่างนิดนะครับโอเคขอบคุณครับ
ดูนี่เราต่อโป๊
รีบเก็บงานหน่อย
ครับครับเก็บเก็บอยู่ครับ
เนี่ยผมจะรีบไป
เนี่ยรอยต่อเก็บไปหมดแล้ว
ใช่ไม่ใช่ทำรอยต่อให้มันสนิทก่อน
ครับครับรอยต่อเนี่ยเหลือเหลือตรงนั้นแหละอย่างอื่นหมดแล้ว
เรื่องโป๊สีก็เรื่องหนึ่ง ทำรอยต่อให้มันสนิท
ครับ
ทำรอยต่อให้มันสนิทก่อนโอเค
เนี่ยเนี่ยรอยต่อ ครับรอยต่อเนี่ยหมดแล้ว
นะทำรอยต่อให้มันสนิทแค่นั้นเอง
ครับ ครับครับ เนี่ยรอยต่อฮะ
ก็ไล่ยิงนะไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไม่ค่อยกระดกเท่าไหร่ตาแสงกำลังไล่ยิงอยู่
อ่าเขาไม่ไม่ไม่ค่อยกระดกเลยครับ ดังดังดังเพราะไอ้เหล็กนี่ เดี๋ยวระวังนะเจ้านาย ระวังหน่อย
หวังแล้วว่าไม่มีใครจ่ายจ่ายตังค์นะครับ
อะไรโป๊แล้วได้เก็บแล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้น
ครับก็คือมีปัญหาแค่เรื่องโป๊ครับดูแล้วแค่นั้นเอง
โอเคเดี๋ยวรีบไปเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวผมโทรหา
ครับ ตัวโป๊ผมมันจะดีคือมันแข็งแล้วมันมันเลื่อยมันอะไรได้ตอกตะปูก็ไม่แตกฮะแต่อย่าเพิ่งอย่ามันแข็งแล้วมาขัดมันขัดยากเอาแบบมันหมาดแล้วขัดนะฮะ
นะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลย
โทรหาได้นะพี่มีอะไรโทรหาผมได้เลยครับ
นะ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ข้างล่างเป็นทะเลครับสวยมาก ใช้อีกเยอะฮะ นี่ครับสีที่สั่งมา ครับพร้อมใช้ กลับแล้วครับต่ออีกงาน เดี๋ยวเรามาดูชั้นบนนะครับ พี่พื้นนี้เขาใช้สีตัวไหน พื้นเนี่ย พื้นพื้นริมสระรู้ไหม อ่าวยนครับ พี่ครับไอ้สีพื้นนี่เขาใช้สีตัวไหนครับ
พุทเต็นครับ
วูดเตนของ ที โอ เอ ใช่ไหมหรือยังไงครับตัวไหนครับ
เป็นของ ของของของ
ของอาร์ ที บี กับผงดันมัน เนี่ยใช่กระแป๋งนี้ไหมครับพี่เนี่ย
ไม่ใช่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  นี่ครับนี่ครับนี่ครับกระป๋องสีน้ำเงิน
อ๋อ
ของทีไอ ที โอ เอ ไหมไม่แน่ใจ
ครับครับขอบคุณครับ ของ ที โอ เอ